มีคนทานข้าวหมดจานเลยนี่ลูกเก่งมากเลย ไม่เหลือสักเม็ดเลย อืม พอใจสวัสดีจ้า อืม มีใครอีกคะ เอาละพีมสิบสาม Newton Newton ยังดูทีวีอยู่หรือเปล่า ดูการ์ตูนอยู่หรือเปล่า อืม อ่า กินข้าวหมดจานดีมากลูกดีมากเลย พี่ไม่ต้องรับโทรศัพท์นะ ไม่ต้องรับ ไม่ต้องรับ อ่า ดีมากเลย อ้าว มีใครอีกเอ่ย พอดีนี้ครูอังช้า เพราะเหตุผลว่าครูอังคุยเรื่องการเรียนของเด็กๆอยู่ อืม อ่า ดีๆมาแล้ว โอเชียนมาแล้ว มีใครอีกเอ่ย มีใครอีกคะ น้ำลินมาแล้ว มีใครอีกนะ หมดแล้วเหรอ หมดแล้วใช่ไหม อ้าว Newton มาแล้ว ดูการ์ตูนจบแล้วใช่ไหมครับ Newton หืม ดูการ์ตูนจบแล้วใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ถ้าดูการ์ตูนจบแล้ว เอาละคราวนี้ครูอัง ยังไม่จบครับ อ๋อ หยุดพักก่อนเนาะ โอเคจ้ะ วันนี้เด็กๆทานข้าวกันหมดจานเกลี้ยงเหมือนฟ้าใสเลย น่ารักทุกคนเลย อืม ทานกันหมดทั้งเบนซ์ทั้งมีคุณ โอ้โห เห็นแล้วชื่นใจจังเลยแบบว่า น่ารักมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ เทพเจ้าแห่งต้นข้าวคือพระแม่โพธิ์ศพ โอ้ ต้องยิ้มแน่ๆเลยนะคะ วันนี้โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ อืม สุดยอดเลยนะคะ วันนี้ทานข้าวกันเกลี้ยงจานไม่เหลือสักเม็ดเลย ข้าวเป็นอาหารที่สำคัญของคนไทยนะคะ ข้าวให้พลังงานคาร์โบไฮเดรต ให้เรามีพลังงานในการยกของในการเดินในการวิ่ง อืม นั่นแหละพลังงานนั้นมาจากข้าวนี่แหละ เพราะข้าวมีพลังงาน ในข้าวเวลาเรากินข้าวเข้าไป เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวมันก็จะมีความหวานอยู่ด้วยนะคะ อืม มดมันถึงขึ้นไงข้าวเวลาข้าวหกอยู่ไหมคะ มีมดขึ้นมานะคะ ทีมสิบสามก็ทานหมด คราวนี้ทานหมดกันหลายคน เก่งมากๆเลยลูก เดี๋ยวขอตบมือให้หน่อยนะ ชื่นใจจังเลยตบมือให้หน่อย อื้อหือ สุดยอด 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 อืม ชื่นชม ชื่นชม นั่นแหละค่ะ เด็กหันไปทางพระพุทธรูปในบ้าน กราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ อ้าว หันมาทางคุณแม่ค่ะ หันมาทางคุณแม่ คุณพ่อนะคะ อาม่าอากงก็ได้ค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ อ่า หันทางคุณครูอังค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ คุณครูขอแจ้งผู้ปกครองนิดนึงนะ เด็กๆค่ะ วันที่ สิบแปด เนี่ยค่ะ โรงเรียนเขาเริ่มให้ทำออนไลน์ ไปครูอังคุยกันเรื่องออนไลน์อยู่ คือโรงเรียนเริ่มให้ทำออนไลน์ ก็คือดูทีวีของที่วังไกลกังวลใช่ไหมคะ เอ่อ คุณแม่ก็เปิดเวลาเนี้ยที่เขาเปิดทีวีนะคะ ที่ครูอังส่งไปให้นะคะ แต่ทางโรงเรียนเขาจะแจ้งอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะให้หัวหน้าสายประสานกับครูประจำชั้น และเขาก็จะแจ้งครูประจำชั้นก็จะแจ้งที่ผู้ปกครองว่าให้เปิดตอนไหนตอนไหนเวลาไหน คราวนี้คุณครูอังจะบอกว่าความจริงของไอ้ทีวีของ ของ ของ ของรัฐบาลนะคะ ไอ้ เอ่อ ดาวเทียมวังไกลกังวลนะคะ เนื้อหาของมันก็จะเป็นแบบ อะไรดีอะ ก็คือก็ดูแล้วก็สอนลูกไป แต่ถามว่า ตรงเนี้ยเขาคุณแม่กับคุณไม่ต้องกังวลนะ เขาไม่ได้นับเวลาเรียน เขาไม่ได้นับเวลาเรียน คุณแม่ก็ดู หรือไม่ก็อัดเทปแล้วก็ดูย้อนหลัง ถ้าเกิดไม่ว่าง ถ้าเกิดไม่อยู่ คุณแม่ก็เปิดดูย้อนหลังได้ แต่หมายถึงว่า เขาไม่ได้คิดเวลาเรียน ไม่ได้นับเวลาเรียนนะคะ เขาให้ครูกับนักเรียนศึกษาพร้อมกัน เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องใหม่ทั้งครูและก็นักเรียน เพราะฉะนั้นครูก็ ดู ดูเสร็จแล้ว ครูก็จะทำชีตมาสรุปว่าเป็นยังไง แล้วก็ เอามาปรับปรุงแก้ไขที่โรงเรียนเรานะ คือที่โรงเรียนเราที่อื่นครูอังไม่รู้ที่อื่นก็คงจะแบบว่า เอ่อ ดูเฉยๆ แต่โรงเรียนเรา เอ่อ ดร.ณัฐาก็บอกว่า มันไม่ใช่โรงเรียนเรา เพราะโรงเรียนเราระดับประเทศ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะดูที่แบบว่า ที่แบบมัน มันอะไรอะ มัน มันควรจะมีอะไรที่มาปรับปรุง ไม่ใช่ดูอย่างนั้น เขาก็เลยเอาคลิปของครูอังอะ <laughs> ไปเสนอที่ประชุม ว่าครูอังสอนออนไลน์ อย่างนี้ เด็กอนุบาลทำได้ ก็เลยกลายเป็นเรื่อง อ๋อ <laughs> เขาก็เลยเอาคลิปของครูอังว่า เนี่ย ครูอังก็สอนออนไลน์นะ เอ่อ เด็กอนุบาลของครูอังเนี่ย เป็นเด็กเก่าขึ้นไปเนี่ย เขาก็สามารถทำได้ เด็กสามารถอ่านได้อะไรได้ ก็คือเอาคลิปของพวกเราไปเสนอ คราวนี้ ก็เลยให้ครูประจำชั้น ก็ถามครูอังว่าทำยังไง ครูอังก็เสนอแนวคิดไปว่า ให้ครูประจำชั้นน่ะ โรงเรียนอนุบาลระยองจะมีชีตอยู่แล้วของสายชั้นของห้อง ทุกคนจะมีชีตอยู่แล้วของโรงเรียน ให้เอาชีตนั่นนะคะ มาผสมกับของทางไกล นะคะ เอามาผสมกับของทีวีทางไกล ก็คือ อาจจะส่งชีตนั้นไปให้คุณพ่อ ก็คือชีตที่เราทำที่โรงเรียน เช่น โยงเส้นกอไก่ขอไข่อะไรก็ตามนะที่เราทำที่โรงเรียนอยู่แล้ว คือ ตรงเนี้ยโรงเรียนจะมีชีตอยู่แล้ววิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ เอ่อ ภาษาไทยคณิตศาสตร์ แล้วก็เฉา นะคะ ภาษาอังกฤษของ teacher ของ teacher เขาก็จะมีชีต เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยทุกคนจะทำชีตอยู่แล้ว คือเป็นของโรงเรียน เป็นของส่วนกลาง แต่มันก็จะเป็นแบบพื้นๆ ไม่เหมือนที่ เหมือนที่ห้องเราอะก็จะมีพื้นๆ แต่ชีตที่เราเพิ่มก็คือที่ผู้ปกครอง เอ่อ ไปถ่ายให้ แล้วเราก็มาเพิ่มให้เด็ก ใช่ไหมคะ ที่ผู้ปกครองไปถ่ายมาแล้วก็มาแจกแจกแจกเด็ก นั่นนั่นคือชีตที่เราเพิ่มเติมขึ้นไป คือของโรงเรียนเขาก็จะมีชีตอยู่ส่วนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะให้ชีตตรงนั้นน่ะ คือเหมือนกันทุกห้อง เหมือนกันทุกห้องให้เด็กไปทำที่บ้านเพิ่มเติมขึ้นมา ก็คือเหมือนชีตที่โรงเรียนเวลาเราเรียนที่ห้องปกติ อ่า มันก็จะต่างกับในทีวีของเขาเข้าใจไหมคะ มันก็ต่างกับทีวีของเขาซึ่งเขา เอ่อทีวีของเขายังไม่เปิดที่สิบแปดแล้วก็จะดูพร้อมๆกันนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเปิดทีวีแล้วก็ดูไปตรงนั้นก็จะดูตรงนั้นไปแล้วพอเราดูทีวีตรงนั้นเสร็จ เขาก็จะเอามาปรับกับของเราว่าจูนกันได้ไหม ซึ่งตรงนี้ครูอังก็จะเข้าไปช่วยเขา แต่เอ่อก็ยังไม่รู้ว่าจะได้แค่ไหนเพราะว่าเอ่อ คือคืออาจจะไม่ไม่เข้าไปยุ่งมากมายเพราะตอนนี้เป็นครูเกษียณแต่อยู่ข้างนอก <laughs> ไม่อยากเข้าไปวุ่นวายนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยจะเอาชีตตรงนั้นมาผสมกับ กับกับของ ของ ของของทางไกลทีวี ก็คือเอาไปให้เด็กทำที่บ้าน นี่ผู้ปกครองก็จริงๆว่า เรา ไม่จำเป็นต้องดูทุกตอนเพราะว่าตรงนี้ เอ่อเราไม่ได้ดูทุกตอนเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้คิดเวลาเรียนได้อะไรเพียงแต่เราฝึกกันไปนะคะโดยเฉพาะเด็กอนุบาลสองอ่ะ เอ่อพื้นฐานของเด็ก วัยอนุบาลสองเทอมแรกมันเป็นเรื่องความพร้อมมันเป็นเรื่องความพร้อมของด้านร่างกายกับสังคมที่ครูอังบอก เพราะฉะนั้นไอ้สติปัญญาเนี่ย เขาต้องเอาสติปัญญาเข้าไปแล้วเพราะว่า ด้านร่างกายกับสังคมเขาไม่สามารถจะมาเจอเด็กได้ ก็ต้องเอาสติปัญญาเข้าไปคราวนี้ ตรงเนี้ย ก็ต้องพูดว่าพ่อแม่ต้องช่วยเสริมเยอะเพราะว่า อะไรก็ตามถ้าอารมณ์กับสังคมร่างกายยังไม่พัฒนาร่างสติปัญญามัน มัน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  มันไม่สามารถที่จะแบบ มันจะไปได้ดีไม่ได้มันต้อง โดยพร้อมด้านร่างกายต้องมาก่อนเพื่อนของเด็กเด็กนะด้านร่างกายต้องมาก่อนเพื่อน แล้วสังคม อารมณ์ สติปัญญานะคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ก็ลองดูวิธีการของเขาเผอิญเขาก็เอาคลิปที่เรา ตอนแรกเลยขอดูตอนแรกอันตอนแรกไปขอดูให้เด็กให้ครูประชุมเขาดูว่า ครูอังเขาสอนออนไลน์อย่างนี้นะ ทำไมโรงเรียนทำไม่ได้ในเมื่อครูอังเขาก็สอนอนุบาลเขายังทำได้เลยอะไรเงี้ย คนที่นำมาเข้าไปคือดรณัฐาเขาก็นำเข้าไปเสนอให้ผอ.ดูเพราะว่า ตอนนี้ที่โรงเรียนยังจัดการเรื่องนี้ไม่ได้ยังทำอะไรไม่ได้ก็คือจะให้ลอกเลียนแบบของทางไกลอย่างเดียว ก็เลยอืม ก็เลย ก็เลยก็เลยขออนุญาตเอาคลิปของเราไปเนาะ แล้วเราให้ฟังเพราะเพราะฉะนั้นวันที่สิบแปดคุณพ่อคุณแม่ มันมีช่วงเวลาครูอังลืมไปเวลาไหนเนาะคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ดูไว้เอ่อวันที่สิบแปดครูอังของงดสอน นะคะอย่างนั้นครูอังของงดสอนเพราะครูอังก็จะดูทีวีตัวนี้ว่ามันเป็นยังไงเพราะครูอังจะขอดูตั้งแต่อสองอสามปหนึ่ง คือจะขอศึกษาดูทั้งสามชั้นดูว่า มันจะต่อเนื่องกันยังไง เพราะวันที่สิบแปดครูอังขออนุญาตหยุดสอนนะคะขอบอกก่อนว่าจะหยุดสอนเพราะจะดูแนวทางเหมือนกันว่ายังไงแต่ เผอิญสิบแปดนอกจากว่าครูอังจะหยุดสอนแล้ว ครูอังก็ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องฝากแม่ Newton ให้ Newton อัดวิดีโอแล้วแหละ เพราะว่าสิบแปดเนี่ยครูอังมีนัด เอ่อลูกครูอัง ย้ายมาอยู่ที่โรงพยาบาลสิริกิติ์ ครูอังก็ไปส่งลูกที่โรงพยาบาลสิริกิติ์ แต่ยังไม่รู้เวลาแต่ว่าถ้าครูอังไม่ไม่ ไป ก็จะฝากคุณแม่ Newton ช่วยอัดคลิปของอนุบาลสองอนุบาลสามปหนึ่งให้ดูด้วยนะคะ <laughs> เพราะว่าเขามีเอ่อคุณแม่ Newton เขามีความสามารถ <laughs> เป็นผู้มีความสามารถที่ทำให้เรากิจการลื่นไหลมาเนี่ยเพราะแม่ Newton นี่แหละ <laughs> ถ้าเป็นครูอังเองก็ไม่เป็นโลเทคนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้มาปรับกัน แล้วก็ได้จัดเวลาเรียนกันยังไงนะคะโอเคเอาละค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังยังไม่รู้เพราะโรงเรียนเขา เอ่อครูอังก็ไม่ได้คุยพี่กำไรเพราะว่าที่ครูอังบอกพี่กำไรก็คือว่าให้เอาชีตเก่าของเราทั้งหมดอะ เก็บใส่แฟ้มหมดเพราะครูอังไม่ได้เอาของจากห้องเลยตั้งแต่เกษียณมาก็ถามพี่กำไรครูอังไม่ได้เอาให้เก็บใส่แฟ้มสอดหมดแล้วคุณจะสอนเรื่องอะไรล่วงหน้าคุณดู แล้วคุณส่งมาที่ครูอังแล้วครูอังจะต่อคลิปก็คือ จะจะตรวจอีกทีหนึ่งว่าอาทิตย์นี้เด็กควรเรียนอะไรเด็กควรได้อะไร แล้วคุณก็ส่งงานไปให้เด็กทำเพราะว่าครูอังจะไม่เข้าไปยุ่งใช่ไหมคะครูอังจะให้ส่งงานให้เด็กทำ แล้วก็เอ่อ พอ ก็คือ ก็ต้องตอบว่าอสองอันนี้ก็ต้องเร่งเพราะว่ามันเวลามันน้อยลง เพราะฉะนั้นครูอังก็ให้พี่กำไรส่งชีตมาเพราะว่าชีตทั้งหมดอ่ะครูอังให้พี่กำไรใส่แฟ้มหมดละ แล้วก็เดี๋ยวเรามาคัดเอาว่าจะเอาอะไรส่งให้เด็ก ก็จะจะช่วยจะช่วยพี่กำไรอยู่นะคะอืมก็โอเคนะนี่ก็เลยช้าไปเพราะเหตุนี้แหละเอาละค่ะเด็กๆค่ะเรามาคุยกัน เอาละเด็กๆเอ๊ะคำบนกระดานนี้อ่านว่าอะไรเนี่ยลืมแล้วเนี่ย เด็กๆจำได้ไหมเนี่ย อ้าวดูหน่อยสิอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรคะ อืมมีพอใจตอบมา อ่าปอแอดอแปด นะคะสระแอนะคะปอแอดอแปดอ้าวใส่สมองให้หมดเลยปอแอดอแปดนะลบไปนะลบไปนะอืม อ้าวเรามาทวนกันหน่อยสิ เรามาทวนกันหน่อยสิ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ นี่คำนี้ Newton ชอบมากครูอังรู้ อ้าวล่ะคราวนี้ เรามาดูซิ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่ะพูดนะคะพอเอะดอเผ็ด หอเอะดอเห็ด ชอเอะดอเช็ด มอเอะดอเม็ด ปอเอะดอเป็ด จอเอะดอเจ็ด อันนี้ค่ะคือสระเอะ เขาเรียกว่าสระเอะ อ่ารู้จักสระเอะไหมคะมันมีสระเอกับสระอะผสมกัน ไหนลองพูดเออะเออะเออะสิให้เร็วๆนะเออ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 ะมันจะออกเป็นสระเอะอ่ะเราพูดสิเออะเออะพูดให้เร็วๆนะ พูดเลย ต้นน้ำพูดเลยเออะเออะเออะ พูดให้เร็วๆเลย มันจะออกเสียงเป็นสระเอะ นะคะมันจะออกเสียงเป็นสระเอะ อืม เพราะฉะนั้นความจริงมันมีไม้ตะคูข้างบนพอเป็นสระเอะเนี่ยมันลดรูปไม้ตะคูมันออกมาเป็นเสียงนี้แล้วมันเป็นสระลดรูปนะคะเดี๋ยวโตขึ้นนักเรียนจะรู้เอารู้จักแค่สระเอะก็พอนะคะอ่าคำนี้หอเอะดอเผ็ด หอเอะดอเผ็ดรู้จักแล้ว หอเอะดอเห็ดเอาละสิ Newton เนวา อย่าเพิ่งส่งสติกเกอร์ตอบก่อนว่ารู้จักเห็ดอะไรบ้าง เอาล่ะรู้จักเห็ดอะไรบ้างคะไหนบอกครูสิ อย่าให้ซ้ำกันนะ มีเห็ดอะไรบ้างเอ่ยที่รู้จัก เห็ดฟางเออเห็ดฟางมีเห็ดอะไรอีก เห็ดฟางไปแล้ว เห็ดนางฟ้าอ่ามีเห็ดนางฟ้าเห็ดหอม เห็ดโคน อืม ชอบกินเห็ดนางฟ้าใช่ไหมอืมไม่เห็นมีเห็ดเทวดาเลยนะมีแต่นางฟ้าเนาะเออน่าจะมีเห็ดเทวดาเดี๋ยวปลูกเห็ดเทวดากันไหมเห็ดเผาะ เห็ดเข็ม เห็ดกวางตุ้ง โอ้โหรู้จักเห็ดเยอะนี่เห็ดหูหนู เห็ดออริจินอ่าเห็ดออริจินเนี่ยกินบ่อยเลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้ เวลาไปกินชาบูกันใช่ไหม เห็ดเม็ด นี่ครูอังรู้จักนะเห็ดเม็ดเนี่ย เป็นยังไงเห็ดเม็ดอ่ะ เห็ดระโงกอืมเห็ดระโงกนี่ครูอังก็ไม่รู้จักอืมเห็นไหม พอนักเรียนอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ก็จะช่วยนักเรียนผู้ปกครองก็จะแบบว่าช่วยกันแล้วเด็กก็จะแบบเออรู้จักเห็ดขึ้นมาเยอะเลย อืมนะคะเห็ด เป็น สิ่งมีชีวิต ใช่ไม่ใช่ เห็ดเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไม่ใช่ เห็ดมีเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะอะไรทำไมถึงเรียกว่าเห็ดเป็นสิ่งมีชีวิตใช่เห็ดเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะว่าเห็ดเป็นพืช อ่าเห็ดเป็นพืช คุณสมบัติของสิ่งมีชีวิตครูอังบอกว่าหนึ่งต้องเป็นยังไงได้ ต้องเป็นยังไงได้ มันโตขึ้นได้ใช่ไหมมีการเจริญเติบโตเหมือนคนเป็นสิ่งมีชีวิตมันจะโตขึ้นได้ สองอะไรคะ ลืมหมดแล้ว กินอาหารได้ ใช่ไหมคะ เออกินอาหารได้อาหารของเห็ดคืออะไร เห็ดมันกินอะไรเวลาคนปลูกเห็ดไหนลองบอกหน่อยสิ เห็ดมันกินอะไร กินน้ำอ่านะคะเขาต้องพรมน้ำใช่ไหมคะให้เห็ดเขาเพาะเห็ดเอามาจากเชื้อราเหมือนที่พ่อนิเอ่อที่ Newton ตอบแล้วเขาก็เพาะใส่ถุงไว้ใช่ไหมคะแล้วเขาก็พรมน้ำให้ความเย็นมันให้นะแล้วมันก็จะโตขึ้นมาเป็นเห็ดอ้าวละกินน้ำโตขึ้นได้ ขยายพันธุ์ได้ใช่ไหมอ่า คุณสมบัติของมันมีอะไรอีก หายใจได้เห็ดหายใจไหม ต้นไม้หายใจทางใบเออแล้วเห็ดหายใจทางไหนล่ะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเห็ดจึงเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะมันเป็นพืช นะคะเอาล่ะรู้จักเห็ดเยอะเลย มีเห็ดอะไรบ้างในอีกครั้งหนึ่งสิเห็ดออริจินไหนพูดตามครูอังสิเห็ดออริจิน เห็ดเข็ม เห็ดกวางตุ้ง เห็ดเผาะ เห็ดนางฟ้า เห็ดโคน เห็ดหอม เห็ดฟาง ใช่ไหมเห็ดฟางเห็ดหอมเห็ดนางฟ้าเห็ดเข็ม เห็ดเข็มไอเห็ดละโงกอะครูอังไม่รู้จักกับเห็ดเม็ดเนี่ยสองอันนี้ครูอังก็ไม่กล้าแนะนำเด็กเพราะครูอังกลัวว่าเดี๋ยวมันจะ ไม่แน่ใจว่ามันชื่อจริงๆอะไรเพราะครูอังไม่รู้จักนะคะขออนุญาตโทษด้วยนะคะเห็ดหลินจือเดี๋ยวครูอังไปเปิด Google ดูก่อน เห็ดหลินจืออืมส่วนมากคนจะเอาเห็ดหลินจือมาทำยาใช่ไหมคะโฆษณาในทีวีเยอะเลยเห็ดหลินจือเอาละค่ะ เห็ดเมาเห็ดเมาเออเห็ดขอนเห็ดขอนคือเห็ดที่มันชอบขึ้นตามขอนไม้เวลาต้นไม้มันตายนะคะหรือว่า มันมันตายอยู่มันก็จะมีเห็ดขึ้นมาเขาเลยเรียกเห็ดขอนจริงมันชื่อเห็ดขอนไม้เพราะมันอยู่ตามต้นไม้นะคะเห็ดขอนเห็ดเมาอืมนะคะเห็ดเมา เอ่อขออนุญาตเปิดดูหน่อยค่ะพอดีเขาส่งมาให้คุณอันดู อ๋อเห็ดละโงกมีเออเห็ดละโงกมีกินตลอดเป็นไป อืมเห็ดละโงกมีนะคะเขาบอกว่ามีเยอะมากด้วยเอาล่ะเดี๋ยวจะอ่านต่อนะคะเอาเห็ดละโงกครูอังไม่รู้จัก อืมเห็ดละโงก บางคนเขาก็เรียกว่าเห็ดไข่ใช่เลยนะคะเห็ดละโงกหรือเห็ดไข่นะคะเอาละค่ะ เอาหายไปเลยอันนี้ครูอังเปิดนี่ปุ๊บหายอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเด็กๆค่ะทำยังไงเนี่ย เอาครูอังขอปิดเครื่องก่อน <laughs> ขออนุญาตปิดเครื่องก่อน เดี๋ยวขออนุญาตปิดเครื่องก่อนนะคะ เห็ดตับเต่าอืม